ฮึบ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 ฮาชูวา ในตอนแรกฉันก็เป็นแค่แมวว่ายน้ำเล่นเซิร์ฟไปวันๆแต่แล้ววันหนึ่งฉันก็ได้ยินเสียงมนุษย์หัวร้อนมันหัวร้อนที่เปิดกาชาแล้วเสียเงินเป็นหมื่นเราก็เลยตัดสินใจว่าจะว่ายน้ำหนีนุชจากหนึ่งวันเป็นสองวันจากสองวันเป็นสัปดาห์จากสัปดาห์เป็นเดือนจากเดือนเป็นปีเราว่ายน้ำอาชุแช่เราว่ายน้ำต่อไปเรื่อยๆ เออ รู้ตัวอีกทีแมลงวันก็ตอมเราซะแล้วเฮ้ยทำไมเรื่องบ้าๆแบบนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉันนะไอ้เจ้าแมงวันบ้าอย่ามาตอมฉันได้ไหมกางเกงที่ใส่ผมยังไม่มีเลยต้องเอามาทำเป็นธงขอความช่วยเหลือฮัลโหลมีใครเห็นผมไหมครับนั่นมันมีแมวติดแพนี่หว่าเราต้องช่วยแมวตัวนั้นซะหน่อยแล้วเอาไป ค่อยๆกินล่ะเจ้าเหมียวฉันไปก่อนแล้วนะแฟวให้กูขี่มังกรไปด้วยง่ายกว่าไหม กลับมาช่วยเราก่อน งำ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 หลังจากที่ฉันกินผลไม้เข้าไปนอกจากฉันจะอิ่มท้องแล้วฉันก็สร้างบ้านไว้บนแพได้แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย เอาแหละทุกคนมันถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องจบ chapter สามสักทีเออฉันมาแล้ว เออนี่มันรสชาติอะไรนะ รสชาติเค็มๆเอาไปสวรรค์เลยเฮปโปฉันได้กินตุตุด้วยฉันไม่ไปได้ไหมอะไรนะนี่แกกำลังดูถูกเหยียดหยามฉันอยู่นะถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้อาบน้ำมาหลายปีโถคนดีเลียพี่หน่อยสิจังหวะนี้เปิด speed เถอะชนะละ
เดี๋ยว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 ใจเย็นก่อนมนุษย์นุษย์ใจเย็นอาเฮือ
เซ็กซี่แหวกด้านหน้าซะด้วย
ตรวจพบคนหื่นกามทำการกำจัดปิ้วปิ้วปิ้ว
เมคาโกะไซออนจิสาวสวยสุดอัจฉริยะที่ได้สร้างหุ่นยนต์ตรวจจับความหื่นหากใครที่หื่นและอยู่ใกล้เธอจะโดน missile ขัดจรวดเอ้ยจะโดน missile ทำลายล้างความสามารถของเธอนั้นเก่งกับสีดำและเอเลี่ยนเออช่างมันเถอะเพราะว่าตอนเปลี่ยนร่างแล้วความสามารถก็เปลี่ยนกลายเป็นเก่งกับเอเลี่ยนเท่านั้น เอฟเฟกต์คือศัตรูพลังโจมตีจะน้อยลงแล้วก็ศัตรูจะโดนผลักกระเด็นตัวนี้จะโจมตีเป็น area โฮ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  มีอยากจะเลียน้องโลลิจังเลยกาโฮกมีน้องโลลิอยู่แถวนี้หรือเปล่าเออสวัสดีแถวนี้ไม่มีโลลิหรอก
ปีบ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 ตรวจพบพลังงานความหื่นไอ้พวกหื่นกามจงโดนพลังความดี
ปิ้วเออสวัสดีนะแถวนี้ไม่มีโลลิหรอกกาโฮกมีได้กินเค็มเค็มมีรับไม่ได้มีเหม็นเค็มถ้าไม่มีน้องโลลิมีไม่ยอมให้ผ่านหรอกนะในตี้ผมไม่มีน้องโลลิซะด้วยเอาคุณลุงไม่ได้อาบน้ำไปนานี่มีไม่เอามีไม่ชอบมันลุงลังมีลุงลังมีไม่ชอบรับไปเลยเลเวล เอาละตอนนี้เราได้ทำการยึดเทพีเสรีภาพแล้ว นี่คือตัวแทนเสรีภาพของไอ้พวกมนุษย์ เมื่อมันไม่มีเสรีภาพ มันจะต้องอยู่ภายใต้การปกครองของพวกเรา ฉันรู้สึกว่าฉันเหม็นจังเลยกลิ่นเหม็นนี้มันหยุดเวลาฉัน อาเฮือลอยกลางอากาศ เป็นไงล่ะเจอพลังกลิ่นพิฆาตของฉันเข้าไป เมื่อไม่มีตัว critical บอกเลยว่าพวกเราจะเป็นตัวที่ถึกมากทำไมไอ้แมวตัวนี้มันไม่คิดจะอาบน้ำบ้างเลยวะเนี่ยกลิ่นเหม็นขนาดนี้หมูอย่างฉันยังอาย โอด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 หมูกับสวรรค์ พังย่อยยับไปซะ ต้องการสีม่วงสองสีม่วงจะเจอศัตรูสีดำและบอกเลยว่าโคตรจะเข้าทางผมนะเพราะว่าเซตสีดำผมนั้นเถื่อนและได้ cat food ฮัลโหลมาหาซีสแต่ได้ฟุตโชคชะตาช่างเล่นตลกกับผมเหลือเกินอุงจะทุบแมวให้กระจุยกระจายเลยแล้วแม่งเอ้ยมาเป็นฝูงขนาดนี้มันจะไปไหวได้ยังไงวะเนี่ยเอาไว้เฉยเลย มีแต่สีดำมารัวๆแล้วแม่งเป็นจิงโจ้อย่างเยอะเลยมันจะเถื่อนเกินไปไหม ลีโออาร์มสตรอง แม้แต่ฝูงจิงโจ้ก็ต้องปาชัยนี่ตัวผมมันแข็งแกร่งอะไรได้ขนาดนี้ ตีนี้ดีเรียบร้อยซีดมาเถอะ yes insane จะไหวหรือเปล่านะ ลองดูโอ้โห นี่มันปราสาทจอมมารหรือยังไงตัวสีดำมาใจเย็นเออรับไปพลังไขมันสะเทือนปัตตภีโอ้โหบัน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 สีดำผมเคยชนะไปแล้วแต่ว่าแม่งมาสองตัวนี่แม่สาวริงเกอร์เธอลดความอ้วนหน่อยได้ไหมเนี่ยกระซิกกระซิกกระซิกทำไมต้องว่าเราอ้วนด้วยเออจริงๆแล้วจะอ้วนจะผอมมันไม่ได้ผิดหรอกเราไม่ได้ว่าหน้าตาเธอแต่ว่าความอ้วนเนี่ยมันนำพามาซึ่งหลายโรคเลยสุขภาพเธอจะไม่ดีเราเป็นห่วงเธอ yes แม้แต่อินเซนก็เอาผมไม่ลง มาดูกันว่าโชคชะตาก็เอาผมไม่ลง ด้วยพลังแห่งเวทมนต์เมียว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  ฉันคือ เจ้าลัทธิผู้ยังรู้ฟ้าดินเรียกว่าแม่หมอแล้วกันดวงชะตาของพวกเจ้าในวันนี้จะต้องโดนพลังศักดิ์สิทธิ์โอ้ยโคตรเถื่อนไม่ได้เถื่อนนี่ว่ะ คือเอฟเฟกต์มันดูเหมือนเถื่อนแต่ว่าฆ่าหมาไม่ตายเฮ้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 ยอ๋อรู้แล้วทำไมแพ้อันนี้มันเซตสีดำโอ้นีโออาร์มสตองเกือบตายแล้วต้องผลักมันอ้า เฮ้ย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 ได้อยู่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 อ่าจัดเซตมาถูกรอบเนี้ยชนะแน่นอนอย่าให้มันเข้าใกล้ป้อมเราได้ เฮ้ยผมน่าจะแบบแทรกตัวสีดำมาด้วย เออเพราะว่าที่นาซาเนี่ยมันเจอทั้งเอเลี่ยนแล้วก็สีดำสำหรับแม่หมอเนี่ยจะทำให้พลังโจมตีของคู่ต่อสู้เนี่ยน้อยลงยกเว้นเหล็กเอฟเฟกต์ก็เหมือนเดิมนั่นแหละแมวลอยแพอย่างฉันเนี่ยบอกเลยไม่ว่าจะเป็นบนบกบนผิวน้ำหรือว่าใต้มหาสมุทรฉันก็สามารถลอยแพได้ฉันคือปลาหมึกปลาหมึกอย่างฉันเนี่ยบอกเลยชอบขาอ่อนของสาวเออ กาโฮกเดี๋ยวหมีจะสานต่อเจตนารมณ์อาเฮือโดนหยุดเวลาอาเฮือ ปลาหมึกบอกว่ามันชอบแบบเอาหนวดของมันเนี่ยพันขาสาวๆส่วนไอ้หมีกาโฮกเนี่ยมันจะแบบสานต่อเจตนารมณ์ของปลาหมึกเนื้อเรื่องที่แสนจะไม่มีอะไรทำไมกูต้องเล่าด้วยวะเนี่ยตัวแทงไปแล้วก็เชลุนไปเรียบร้อยน่าจะอยู่รอดปลอดภัยปาวานไปตัวแทงมาแล้วไปเลยเจ้าแมวลอยแพแมวลอยแพไปอีกหนึ่งตัวสล็อตมาโอ้ my god ตายกูตายกูตายเดี๋ยวนะไม่ไม่นะเออไม่ไหวอ่ะเดี๋ยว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 ใจเย็นๆตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรละใจน้องน้ำแข็งมาแล้วฉันคือสล็อตสล็อตหน้าแก ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นตัวที่เชื่องช้าแต่บอกเลยว่าฉันนั้นก็โดนหยุดเวลาแล้วฉันนั้นก็โดนทำให้ damage น้อยลงอาเฮือ บ้าน่าไอ้เจ้าแมวขี้โกง พวกแกกล้าเปิดแม็กพวกแกมันชั่วมันช้ามันเลวมันซาม เรียบร้อยนี่ผมเข้าใจผิดไปว่ามันจะใส่เอเลี่ยนแบบจัดเต็มเหรอเนี่ยสมองผมผิดพลาดจักรวาลเสมือนนี่ติดบั๊กหรือเปล่าเนี่ย แจ้งผู้ดูแลระบบก่อน ว่าความจำผมผิดพลาดโอดโอดโอดไอ้เจ้ามนุษย์ไอ้เจ้าบ้าหมูป่าอย่างฉันจะไปขวิดแกเองแค่จะขยับกูยังทำไม่ได้เลยเฮ้ยหมูป่าสองตัวแล้วยังไงอะเจอมหาตี้ของผมเข้าไป หมูป่าโดนดันจนแบบชิดขอบ เรียบร้อยฆ่าหมูป่ายังไม่ได้นะแต่ว่าป้อมมันโดน damage ใจเย็นๆไม่ต้องรีบกดดันเฮ้ยจะบ้าเหรอเนอะใจเย็นๆเดี๋ยวบ้านก็แตกหรอกโอเคมาพร้อมลุยท่านเทพวอลคิลลี่ เอาเลยครับท่านเทพ ใช้พลังดึงดังของท่านทำลายดวงจันทร์แห่งนี้ด้วยเถิด ว้าวนี่มัน ราชามังกรข้าง สายพันธุ์เอเลี่ยนเอาละนะไอ้เจ้าพวกแมวเหมียวแกจงรับไปพลังเพลิงความพิโรธของราชามังกรเอเลี่ยนเอ๊ะจะว่าไปเจ๊กูตายนี่ว่ะเฮ้ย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 เดี๋ยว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 ท่าไม่ดีแล้วเฮ้ยสาระเอ้าเฮ้ยมันดันจะถึงหน้าบ้านเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ my god โอ้ ไม่มีตัวอะไรที่จะสแปมแล้วเดี๋ยวนี้ผมก็แบบใส่สุดนะเฮ้ย เอาเทพวอลคิรี่ออกคือเงินตอนนี้เหลือละปัญหาตอนนี้ของผมคือ cooldown นานมากเฮ้ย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  อาจจะพอไหวนะเนี่ย ปกติเวลาที่แบบโดนมังกรดันไปแล้วอ่ะผมจะดันกลับไม่ได้เว้ย แต่ว่ารอบนี้ดันกลับได้ว่ะบาลานุภาพของน้องน้ำกับน้องน้ำแข็ง มันช่างสุดจัดประหลัดบอกแล้วปล่อยเจ๊สองตัวได้พร้อมกันด้วยแล้วมีบาฮามุดด้วยโอ้โห รอบนี้ชนะว่ะ อูดมาแล้วมา จะไหวหรือเปล่า ศึกมังกรปะทะมังกรแล้วแบบตบบาฮามุดลงโอ้โหน้องน้ำน้องน้ำแข็งสองตัวช่วยได้จริงๆถ้าแค่อูดก็เร่งความเร็วได้เลย อูดอูดนี่ไอ้เจ้าแมวแกกำลังดูถูกฉันอยู่นะอูดยังแกชนะฉันไม่ได้หรอกบอกเลย confirm ชนะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ yes โอ้โหหลายรอบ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 จัดจัดหลายรอบมากกว่าจะชนะมาถึงเวลาที่ผมรอคอยแล้วถ้าได้เจ๊ซ้ำนะกูเคือง โอ้โห โคนอสป่ะใช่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 ป่ะอ้าวไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าตัวนี้ก็สวยอยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม